ตำนานผีญี่ปุ่น ประตูบานสุดท้ายในอุโมงค์ฮิงะโร เรื่องเล่าต้องห้ามจากยุคไทโชในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ของภูมิภาคชูบุมีอุโมงค์ร้างชื่อว่า อุโมงค์ฮิงะโร ที่ชาวบ้านหลีกเลี่ยงจะเข้าใกล้แม้ในยามกลางวันชื่อของอุโมงค์แปลว่า วันกลับคืน แต่ไม่ได้หมายถึงการเดินทางกลับบ้านหากหมาย ถึงวันที่จะกลับมาซ้ำเดิม ไม่รู้จบที่มาของตำนานช่วงปลายยุคไทโชมีการก่อสร้างอุโมงค์ผ่านภูเขาเพื่อเชื่อมเมืองเล็กสองเมืองเข้าด้วยกันแต่ในคืนหนึ่งคนงาน สิบสอง คนที่เข้าไปทำงานกลางดึกหายตัวไปทั้งหมดทิ้งไว้ ห่อเพียงค้อนกับตะเกียงที่ยังลุกไหม้ในปล่องหินเย็นเยียบหน่วยค้นหาที่ตามไปกลับรายงานตรงกันว่า เข้าไปแล้วก็ไม่เจอทางออกเหมือนกับว่า เราเดินวนเป็นวงกลมตลอด ไม่นานอุโมงค์ก็ถูกปิดตายแต่เช้าวงกลางคืนมักมีเสียงเหล็กกระทบหินเสียงชายหลายคนร้องเรียกหากันและที่สำคัญ ผู้ที่เผลอเดินเข้าไปเกิน ระยะสุดเขต จะไม่มีใครพบเห็นอีกเลยประตูบานสุดท้ายในส่วนลึกสุดของอุโมงค์ซึ่งไม่ปรากฏในแผนที่การก่อสร้าง ว่ากันว่ามีประตูไม้โบราณบานหนึ่ง สลักตัวอักษรญี่ปุ่นว่า แปลว่า ประตูคืนวัน มันไม่ได้มีบานพับไม่สามารถ รถเปิดได้ด้วยมือเปล่า และไม่มีใครรู้ว่าหลังประตูนั้นคืออะไร มีตำนานเล่าจากนักเรียนมัธยมปลายกลางหนึ่งในยุคเฮเซที่เข้าไปลองของเขาบอกว่าเมื่อเข้าไปถึงประตูนั้น จะได้ยินเสียงกระซิบว่า เปิดเถิดแล้วเจ้าจะกลับไปแก้ไขทุกความผิดพลาด แต่อย่าลืมว่าทุกการแลกเปลี่ยนนอต้องจ่ายด้วยเวลาว่ากันว่าหนึ่งในนักเรียนเปิดประตูด้วยเลือดของตัวเองประตูค่อยๆเปิดออกทุกคนในกลุ่มหายตัวไปจากโลกนั้น ทันทีไม่มีใครจำพวกเขาได้ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ไม่มีภาพในห้องเรียนยกเว้นเด็กสาวคนหนึ่งที่รอดมาได้เธอไม่เคยพูดไม่เคยหัวเราะและเขียนข้อความเดียวไว้ ในสมุดก่อนหายตัวไป พวกเขายัก งอเดินอยู่ในวันเดียวกันวนไปเรื่อยๆเพื่อชดใช้สิ่งที่ขอออย่าเปิดประตูนั้นเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะเสียใจแค่ไหนก็ตามกฎต้องห้ามของอุโมงค์ฮิงาโร่ห้ามเข้าอุโมงค์คนเดียว หลังพระอาทิตย์ตกห้ามหยิบของใดๆจากพื้นไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามหากเห็นประตูไม้ ให้หันหลังกลับทันทีและวิ่งออกมาโดยไม่หันกลับห้ามตั้งคำถามกับเสียงที่กระซิบในอุโมงค์เพราะมันจะรู้ว่าคุณกำลังฟังกฎหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น